สวัสดีค่ะ ดาราgossip มาแล้วค่ะ พูดไม่ชัดแต่ใจสู้อ๊อฟ พงษ์พัฒน์ทำงานหนักไม่ต่างจากคนปกติ ใจยังสู้ทำงานหนักไม่ต่างจากคนปกติ หลังจากผู้กำกับชื่อดังอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ วชิรบรรจง มีอาการล้มป่วยเส้นเลือดในสมองตีบทำให้ต้องเข้ารับการรักษาในการด่วนที่โรงพยาบาลตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2561 และทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง ผ่านมา 3 ปีอาการของผู้กำกับคนดังดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ภรรยาคู่ชีวิตแดงธัญญาได้เผยคลิปสามีในโมเมนต์ต่างๆ ตั้งแต่ช่วงเริ่มฟื้นฟูร่างกาย กระทั่งกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม เพื่อเป็นกำลังให้กับทุกคนที่กำลังสิ้นหวัง ทำให้มีกำลังใจ ขอแค่ไม่ท้อความสำเร็จจะอยู่ที่ปลายทาง ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ โดยในคลิปยังได้ให้สัมภาษณ์ความรู้สึกของพระเอกณเดชน์คูกิมิยะ และนางเอกโบเมลดาสุขศรีที่มีต่ออ๊อฟ พงษ์พัฒน์หลังได้ร่วมงานในละคร ซึ่งหนุ่มณเดชน์ถึงกับบอกว่าไหวพริบในการทำงานและความสร้างสรรค์ที่ก่อนป่วยและหลังป่วย ไม่มีอะไรที่ลดเลือนหรือหายไปเลย ด้านโมเมลดายังอดทึ่งไม่ได้ยอมรับว่า ตอนแรกนึกว่าอีกฝ่ายจะกำกับละครไม่ได้ แต่กลับตรงกันข้ามตอนนี้พูดชัดขึ้น แถมจะวิ่งโชว์ต่อหน้าทีมงานด้วย โดยอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ได้อัปเดตถึงอาการให้ฟังว่า ถึงแม้จะตอนนี้ยังพูดไม่ชัด แต่ก็พยายามทำให้ทุกอย่างเป็นเหมือนปกติโดยการช่วยเหลือตัวเองและที่บ้านเท่าที่จะทำได้ ซึ่งเข้าใจว่าต้องใช้เวลา อีกทั้งตนยังได้กำลังใจที่ดีจากครอบครัวคนรอบข้างและตัวเอง พร้อมกันนี้ยังเผยต่อว่าได้หวนกลับมาดูแลและกำกับละครอีกครั้ง อาการก็เท่าเดิมครับ โรคนี้เป็นและต้องรักษา มันไม่ได้ดีขึ้นภายใน 1-2 วัน แต่มันจะค่อยๆดีขึ้น นี่ตัวผมเองก็ยังพูดได้ไม่ชัด และก็ยังเดินไม่ค่อยได้ ต้องทำกายภาพบำบัดอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าผมหายดีหรือยัง ผมหายแล้วครับ แต่ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ เป็นอาการของโรค ทำทุกวันครับ ก็ทำในส่วนของแขนขาแล้วก็ไปเดินลู่เดินอะไร คือเดินเยอะมากครับ ส่วนเรื่องของการรับประทานอาหารก็คือต้องควบคุมตัวเอง อย่าทานหวาน อย่าทานมัน และอย่าทานเค็มมาก รวมถึงไม่นอนดึก ซึ่งวันนี้ก็นอนดึกแล้วครับ วันที่เวลาอยู่บ้านทุกวันนี้ก็พยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุด ทำอะไรก็ทำ กวาดบ้าน ทำความสะอาดบ้าน คือใช้ชีวิตประจำวันให้มันเหมือนเดิมที่สุด อาบน้ำเอง ทานข้าวเอง ไม่ทำตัวเป็นภาระ ทุกวันนี้ก็คิดแค่นั้น กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สำคัญที่สุด ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ